โรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่ เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีเนื้อที่ประมาณ สิบ ไร่เศษ โดยใช้ศาลาการเปรียญวัดจระเข้ใหญ่เป็นที่เรียน ปัจจุบันโรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่ดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียน นางบังคม ป้องประสิทธิ์ และรองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวศศิมาพร บุญอุปถัมภ์กุล
สวัสดีค่ะ นางสาวศศิมาพรบุญอุปถัมภ์กุล ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่ สามัคคีพิทยาคาร วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่ สามัคคีพิทยาคาร เปิดทำการเรียนการสอนในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจัดการเรียนการสอนเป็นสองระยะ ระยะที่หนึ่ง ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นระยะของการทบทวนบทเรียน ทบทวนความรู้พื้นฐาน เตรียมความพร้อมในด้านการจัดการเรียนการสอน ระยะที่สอง ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการจัดการเรียนการสอนตามโครงสร้างรายวิชา แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่ สามัคคีพิทยาคาร ใช้รูปแบบที่ ห้า แบบผสมผสาน ระหว่าง ออนไลน์ on demand และ on hand การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ จะเน้นไปกลุ่มเป้าหมายที่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยใช้ผ่านระบบ Google Meet เป็นการจัดการเรียนการสอนทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ เน้นตัวชี้วัดที่จำเป็น และเน้นทักษะชีวิตที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ ไปพบกับวิธีการรูปแบบเทคนิค การจัดการเรียนการสอนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้เลยค่ะ
นักเรียนนะคะมาดูนะคะการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ โดยดูว่านะคะวัสดุที่นำมาทดสอบวันนี้เนี่ยมันจะสามารถนำไฟฟ้าได้จริงหรือเปล่านะคะ ทีนี้เนี่ยวิธีการทดสอบนะคะเรานะคะจะต้องเตรียมอุปกรณ์ในการในการทดลอง
การบันทึกเนาะอ่ะย้อนหลังกลับไปก่อนที่เราจะมาคำวิเศษใช่ไหมเราเรียนเรื่อง มาตั้งแต่คำนามเลยถูกไหมคะเรียนมาตั้งแต่คำนามเลยคำนาม อย่างที่บอกก็คือใช้ไว้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของถูกไหมคะ ต่อมา อาจจะอาจจะเป็นคำเรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ได้ถูกไหมคะ เราใช้เรียกชื่อ เช่นชื่อเราอย่างเงี้ยค่ะชื่อเราอ่ะ มีชื่อภูรินัทปานทิพย์อาราดาถูกไหม ก็เป็นชื่อใช้เรียกสำหรับคนถูกไหมคะก็ใช้เรียกชื่อสิ่งมีชีวิตถูกไหมคะ อ่าแต่อย่างเช่นสิ่งที่ไม่มีชีวิตคืออะไร เช่นโต๊ะ ตู้
วันนี้นะครับ อ่า เขียนเสร็จแล้วนะครับ คูณร่วมน้อยนะ วันนี้เรียนเรื่องคูณร่วมน้อยคอรอนอนะครับ อ่า เป็นยังไงนะ ครูยกตัวอย่างเช่น นักเรียนเขียนตามนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สี่ครับ ดูซิว่า สี่ อ่า กับหก นะครับ สี่กับหกนะ อ่ะ เรามาดูก่อนว่า สี่เนี่ย ตัวคูณมีอะไรบ้าง อย่างเช่น สี่คูณหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่คูณหนึ่งก็สี่ใช่ไหม อ่า ได้สี่ นะครับ มีอะไรบ้าง สี่แล้วก็อะไรครับ สี่คูณสองเป็นแปด สี่คูณสามเป็น สิบสอง สี่คูณสี่เป็น สิบหก สี่คูณห้า ยี่สิบ สี่คูณหก ยี่สิบสี่ อันนี้คือผล
แรงมากระทำนะคะต่อมันเองนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างง่ายๆเลย หนังยางที่อยู่ที่อยู่ในมือของพวกเรา นะคะ หนังยางที่อยู่ในมือของพวกเรา มันจะ เรียกว่าอะไร เวลาเราออกแรงดึง มันจะเกิดอะไรขึ้นลูก มันจะอะไรออก
มันจะยืด
ยืด อ่า มันจะยืดออก มันจะขยายออก จากปกติมันเป็นยางวงใช่ไหม ทีนี้พอเราดึงยืดออก รูปร่างมันเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับ
อ่า รูปร่างเปลี่ยน รูปทรงเปลี่ยนนะคะ พอเรา หยุดออกแรงกระทำก็คือปล่อย ปล่อยมัน ปล่อยมือออกอะ หนังยางก็กลับมาเป็นสภาพอะไรคะ
วงกลม
อ่า สภาพวงกลมเหมือนเดิมแสดง
อ่ะ หัวข้อนี้เนี่ยครูจะมาทบทวนให้เฉยเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยไม่เราไม่ได้ทำแบบฝึกหัดของเรื่องนี้เลย เดี๋ยว คุณครูก็จะให้เข้า มา ทบทวนนิดนึง การผลิตและ การผลิตสินค้าและบริการเนี่ย อ่าอันนี้ก็คือเรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่า มันจะเป็นนะครับต้องใช้ทรัพยากรเนี่ย จำนวนมาก ทุกๆการผลิตล้วนมีต้นทุนหมดเลยใช่ไหมครับ จะบอกว่าของฟรีของฟรีมีในโลกไหม ถ้าเราเรียนครูหนูเรียนฟรีอยู่นี่ไงครูเนี่ย แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งล่ะใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งต้องเป็นอะไร ครูก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตครูต้องมีโน้ตบุ๊กครูต้องมีหลายๆอย่างใช่ไหมมาเป็นองค์ประกอบ อันนี้ก็คือ
ที่จะยืดหยุ่นได้ยืดหดได้นะแต่ถ้ามันปริมาณน้ำมากๆปัสสาวะมากๆนะมันก็เกิดการบีบรัดตัวทำให้เราปวดท้องนะครับ เนาะ อ่ามาดู อ่านี่อย่างที่ครูบอกไปในการทำงานของเขานะ เริ่มจากไตเห็นไหมครับนะกรองของเสียออกจากเลือด นะเพราะนั้นเราก็สันนิษฐานได้ว่าปัสสาวะของเราที่เราปัสสาวะออกมาเนี่ย มันก็คืออะไรดีๆนี่เอง น้ำอะไร
ปัสสาวะครับ ครับ
เออน้ำปัสสาวะนั่นแหละแต่ว่ามันคือก่อนจะมาเป็นปัสสาวะมันก็ถูกกรองมาจากอะไร เลือดใช่ไหม
ครับเลือดครับ
เออ
จอส่งไหมครับ
อะไรนะครับ
แคปภาพหน้าจอส่งด้วยไหมครับ
เอาเดี๋ยวครูสั่งครับ รอก่อนครับเรียนก่อนเนาะ
ซึ่งบทเพลงที่ใช้นะคะสำหรับการขับร้องเพลงประสานเสียงเนี่ยมีหลายประเภทด้วยกันตั้งแต่ระดับง่ายนะง่ายๆเลยนะคะ ไปจนถึงการประสานเสียงระดับยากๆอ่าอันนี้นะคะสำหรับเด็กๆเนี่ยก็จะเป็นระดับง่ายๆก่อนนะทีนี้มาดูว่าจะง่ายยังไงอ่ะยังไม่รู้นะ อ่ะมาดูต่อนะคะ การร้องเพลงประสานเสียงนะคะจะมีอยู่สองแบบในชั้นนี้นะคะในชั้นของโรงเรียนนะคะจะมีการร้องแบบ round round R O U N D round round พูดตามค่ะสะกดตาม R O U N D ออกเสียงค่ะเปิดไมค์ค่ะ
วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
อ่า วันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ มีเด็กๆหลายคนเข้าไปร่วมตอบคำถาม แล้วก็ ลุ้นรางวัลก็คือเกียรติบัตรที่ได้นะคะ ก็มีหลายคนใครใครยังไม่ไปร่วมทำกิจกรรมนะคะ สามารถไปร่วมทำกิจกรรมได้จนถึงวันศุกร์นี้นะคะ ศุกร์ที่ยี่สิบนะคะ โอเค คนที่ทำแล้วดีมากนะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ คุณครู จะมีเกมให้เล่น นะคะ เกมนี้เคยให้ลองเล่นตอนคาบวิทย์ แล้วก็มีบางคนเนี่ยเข้าได้ บางคนก็เข้าไม่ได้ ทีนี้คุณครูจะพาไปดูวิธีการเข้าเกมนะคะ ตั้งใจดูถ้าใครอยากลองเล่นนะคะ แล้วก็ปิดไมค์ทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวมันจะอธิบาย
อ่า C A M คำนี้สามคำนี้จะอ่านว่า A ก็จะเป็นสระแอทำหน้าที่สระแอ อ่านว่าคอแอมอแคม แต่เมื่อไรก็ตามถ้ามี e ปุ๊บ A จะไม่เป็น a และ A จะเป็นสระอะไรคะ A จะเป็นสระ A เป็นชื่อสระ A เลย ก็จะเป็นอ่านว่ายังไงคะ
เค
คออ่า came yes อ่า came แปลว่า มา เป็นกริยาช่องสองของคำว่า come come แปลว่ามา came ก็คือมาแล้วนะคะ ประมาณนี้ก็คือไปมาแล้ว อ่า มาแล้วก็ได้ ต่อไปคำที่สองล่ะคะ อ่านว่าอย่างไร